โอ้โห หมอกหมอกหมอก หมอกทุกเช้าเลยค่ะวันนี้จะ10 โมงแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันเสาร์ก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยถือโอกาสให้คุณสาขับรถให้จ้าเพื่อที่จะ ถ่ายหมอกให้เพื่อนๆดูเพราะเวลาที่แม่จ๋าขับรถไปโรงเรียนไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยเนาะมันสวยนะทุกคนอยากจะมาฝากทุกคนเนาะเวลาขับรถไปโรงเรียนขับรถเองแล้วก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้วันหยุดก็เลยให้คุณสาขับรถให้หน่อยนะขับรถมาถ่าย บรรยากาศให้เพื่อนๆดูโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะ <laughs> วันนี้หมอกก็นะคะแรงเหมือนเดิมนะแรงเหมือนทุกเช้านะคะในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะคะช่วงนี้ก็จะหมอกนะช่วงเช้าแล้วก็เป็นหมอกที่ดูเปียกๆนิดนึงที่เห็นรถแม่จ๋าเปียกนี่ก็คือรถ คันนี้เขาอยู่นอกที่จอดรถเนาะเขาก็จะเปียกหมอกเนาะอู้มีนกตัวใหญ่2ตัวอยู่บนถนนด้วยนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม โอ้ ดูทุกคน รถแม่จ๋าก็จะเปียกๆนะคะเนี่ยที่เห็นเป็นหยดน้ำเนี่ยก็คือเป็นหยดน้ำหมอกเนาะไม่ใช่ฝนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆขับดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะบรรยากาศหมอกที่กำลังปกคลุมประเทศเดนมาร์กอยู่ณขณะนี้ <laughs> โดนหมอกล้อมรอบไว้หมดแล้วนะคะยอมจำนนซะโดยดี บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะทุกคนที่แม่จ๋าขับรถนะไปโรงเรียนก็จะแบบนี้นะคะบางวันนี่มองไม่เห็นแบบระยะใกล้ๆก็แทบจะแบบว่ามองไม่เห็นอันนี้ก็ค่อย ยังค่อนข้างจะ ดีกว่าเมื่อวานนี้แบบว่ามืดเลยนะเมื่อวานนี้แบบว่า หนักมากๆเมื่อวานนี้ นี่โอ้ ดู แล้วบริเวณ ข้างๆก็มืดไปหมด นะวิวที่เราเคยเห็นกว้างไปหมดก็จะปกคลุมไปด้วยหมอก นะคะ นี่ สาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในการ <laughs> พาภรรยาขับรถทัวร์ สวยมากๆค่ะ